ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ที่สนามเพชรเกษม68นะครับเป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับเจ้าเน็กชุมแพนะครับต่อเจ้าแซก กับเจ้าเพชรนะครับ 2-1 นะครับ เป็นเหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวนะครับ เอาเจ้าเน็กปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห เอาแล้วครับแต้มเท่า1-1 1-1นะครับ1-1นะครับ ไงเอามาให้แม่ เขาให้เจ้า เอาละครับ เจ้าเพชรเปิดเข้ามาเอาเปิดมาเจ้าแซกเน็กเปิด ซันแบ็กไปโดนเกี่ยวเจ้าเพชรเจ้าเพชรยกเข้ามาเจ้าแซกปากเขาให้เจ้าเน็กเปิดเอายก เอายอด ว่าไงเจ้าแซกปากเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าเน็ตเอาแล้วเอาแล้วว่าไงปากเขาให้โดนเกี่ยวอีกเอายก เจ้าแซกเตะเข้ามาเจ้าเน็ตโอ้โห ไม่รู้จะพากอะไรนะครับงงหมดแล้วตอนนี้ ลิ้นพันกันแล้วครับ เอาทักทายทั้ง20ท่านนะครับเราอยู่ในเหลี่ยมหลังเท้านะครับเจ้าเน็กชุมแพนะครับ ต่อเจ้าแซกกับเจ้าเพชร 2-1 นะครับในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้าเท่านั้น 1-2 เอาเสิร์ฟมาเจ้าเน็ตเปิด ยกเข้าไปเอาว่าไงเอาหยอดไม่หยอดเอาหยอดไม่หยอด ไม่หยอดเอาวิ่ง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 ยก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 เอาเตะเข้าไปเอาเปิดเปิดปักเขาให้เรียบร้อย เอาแล้วครับแต้มเท่า 2-2
เอามาเบิกทีละซอง
เอานะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง 23 ท่านเอาทักทายคุณกัปตันนะครับ FC จากสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้เป็นตะกร้อเหลี่ยม 2-1 นะครับหลังเท้าเท่านั้นเอาเซิร์ฟมาเจ้าเน็กเปิดเอายกเข้าไปซันแบ็กไปโอ้โหเจ้าแซกเกี่ยวเจ้าแซกเกี่ยวเจ้าแซกเตะกลับมาไม่ได้นะครับอ้อม ได้ฝั่งนี้เสิร์ฟ ทักทายอย่าง28 ท่านนะครับ2-2เอาเสิร์ฟไปเจ้าแซกเปิดเอาเจ้าเพชรยกเข้ามาเอาเจ้าแซกปากเข้ามาเจ้าเน็ตเปิดเอาเปิดไปเตะเข้าไปออก ไงห้องนี้ เมื่อกี้มีเพื่อนใหม่เจ้าลอยหนึ่งของเห็นอยู่อย่ายึกยัก ปากเขาให้เรียบร้อย เอาละครับแต้มเท่าที่2-2นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าแซกเปิด เจ้าเพชรยกเอาเจ้าแซกปากเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ฝั่งนู้น2คนนะเจ้าแซกสาย3นะครับ จับคู่กับเจ้าเพชร ฝั่งนี้เจ้าเน็กชุมแพคนเดียวนะครับต่อ 2-1 ในตะกร้อเหลี่ยมหลังเท้านะครับเสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้าเท่านั้น เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห เอาทักทายเจ้าบังสุรินทร์นะครับหรือคุณวิชาญอนันตสุขนะครับผู้จำหน่ายข้าวสารหอมมะลิตาบังสุรินทร์นะครับ ใครอยากสั่งข้าวนะครับ FC ที่ดูแลดูตะกร้ออยู่ตอนนี้นะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ถึงนะครับ เอาเสิร์ฟดีด้วยนะครับโอ้โห เอาแล้วตอนนี้เจ้าเน็ตชุมแพขึ้นนำแล้วครับ3-2เจ้าแซกเปิดเอาเจ้าเพชรยกเข้ามาเอายกล้นเปิด1ยก2เอา โอ้โห ถือว่าดีนะครับเจ้าเน็ตครับโอ้โห 4-2เอาเสิร์ฟหยอดไปเรียบร้อยโอ้โห สนามตะกร้อนะครับไม่ใช่ไอ้ถาดขนมครกเล่นหยอดกันต่อหน้าต่อตา4-2เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเจ้าแซกว่าไงโยโอ้โห2-5เอาแซกเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาว่าไงว่าไงโอ้โหสะกิดเบาๆเอาแล้วเจ้าแซกสะกิดบ้าง สะกิดไม่ข้ามโอ้โห ทางเจ้าเน็ตชุมแพยังนำอยู่นะครับ5-2เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าเพชรกับเจ้าแซกวิ่งเข้ามาพร้อมกันปล่อยให้ลูกลง เอาแล้ว เอาละครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ อันหน้าไม่พอได้ลูก เอาหยอดไปอีกละหยอดไปอีกละ เอา กลับมาเจ้าแซกว่าไงเจ้าแซกว่าไงโอ้โห เอาแล้วครับเจ้าเน็กชุมแพนำไปอีกแต้มหนึ่งเป็น7-2เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปเอายกเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว8-2เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกเขี่ยเบาๆ ฟาวนะครับโอ้โห9-2เอาเสิร์ฟมาเอา10-2นะครับเอาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกปักเขาให้เรียบร้อย 2-10นะครับ เอาเจ้าเน็กเปิดเอาเตะมาจากท้ายคอร์ดไม่ข้ามโอ้โห เอาแล้วครับเจ้าแซกได้มาอีก1แต้มเป็น3-10ความมันบังเกิดนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษม68 3-10นะครับเอาเซิร์ฟ เอาเจ้าเน็กเปิดว่าไง โอ้โห สะบัด ข้อเท้าขวามาหาเจ้าเพชรนะครับ เรียบร้อยดี10-3ครับเอาแล้ว ขึ้นแท่นแล้วครับ11-3เกมไม่เกม เอาออกนะครับ3-11นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเขาให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซก เอาถือว่าแก้ไขดีนะครับเจ้าแซก3-11นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟดีด้วยเจ้า เน็กยังเปิดได้ปากเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห เอาแล้วครับ4-11นะครับ4-11นะครับ เอาสืบออกนะครับ เราอยู่กันที่สนามเพชรเกษม68นะครับสนับสนุนโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับใครต้องการวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ย่านประชาอุทิศทุ่งคุนะครับติดต่อป๋าพงได้นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเจ้าแซกยกเข้าไป ยอดเอาแล้ว เอาเจ้าเพชรยกเข้ามาเจ้าแซกเคลียร์เอา เจ้าเน็กยังเปิดติดเอาไว้เจ้าเน็กว่าไงเอากลับมาเจ้าแซกเปิด เตะกลับไป ออกนะครับ จบเกมนะครับ จบเกมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เจ้าเน็คชุมแพเอาชนะเจ้าแซกกับเจ้าเพชรไป ด้วยสกอร์ 12-4 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ